บ้านนายังมีดิน
นี้ เตรียม
สร้างแปลงหากินบ่อึดตาย
ครับ
รถบ่ติดชีวิต
รดไปเลยเทลงไปกดบัวลงไปอย่างนั้นแหละ
บ่วุ่นวาย งานเฮ็ดไปเมื่อยกายก็เศร้า
นั่นแหละนั่นแหละ
เป็นฮอดประธานบริษัทบ่ต้องขาดบ่ต้องแข่งแต่งเองเฮา
พอทีนี้ ช่วยกันยกคนละข้าง ไปเอาต้นเมลอนมา
ลูกจ้างนายจ้างก็เฮาคือเก่าวงประชุมคือภาคเขา
ยกใส่ให้มันล้ม
พร้อมครอบ
ถือออกมาถือออกมา ดู ให้
ออส
ตูดมันนิดนึงระวังอย่าให้มันแตกนะ
นาสุคืนฮอดปานยามบ้านปลาย ให้ปลูกให้สร้างไว้คิดให้ทั่ว
นี่ปลูกเมลอนนะครับป.5 กอไก่ครับวันนี้ นี่ครับต้นกล้าเมลอนที่เราเพาะ ใช่ โดยเฉพาะส้วมนี่ครับสวยที่สุดเลยส้วม วันนี้ป.5 กอไก่นะครับได้เลิก เริ่มปลูกเมลอนนะครับ
มันล้มอ่ะ
หัวหน้าวิรัตกับหัวหน้าเอนะครับ มาช่วยดูการปลูกของเด็กๆนะครับ <laughs> เอาใหม่สิทำท่าใหม่สิ นี่ได้ เอาไม่เป็นไรได้ไปเลยครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูไม่ได้ทีมันไม่ได้มองทางอ๋อนี่
นี่ครับ ได้หญ้าครับ
โอ้ดีมากครับนี่ทางมีครับไม่มีหญ้าเลย
ที่ป .6 กอไก่ครับ ได้หญ้าเสร็จก็จะเอาฟางมาคลุมแล้วก็จะใส่ปุ๋ยครับดูแลคนละ2ต้นถึง3ต้นนะครับ
โอ้นี่กินได้นี่
อันนี้ป.5 กอไก่กำลัง ช่วยกันอย่างขมักเขม้นนะครับในการ ได้หญ้าพรวนดิน เอาเดี๋ยวจะเอาฟางมาคลุมแล้วก็ใส่ปุ๋ยต่อไปนะครับ โดยเฉพาะน้องส้วมเนี่ย ส้มนะครับดูแล ต้นไม้ นี่ครับ นี่ครับกำลังช่วยกันถอนหญ้า วันนี้ มอบหมายนะครับป.5 กอไก่นะครับดูแล เอาหญ้าออกแล้วก็พรวนดิน เอาฟางมาคลุมนะครับ มีเชลซี2ต้นนะเอาออกให้เดี๋ยวเอาฟางมาคลุมด้วยนะเสาร์อาทิตย์เนี่ย ใส่ปุ๋ยด้วย เสร็จแล้วก็รดน้ำ นี่ครับ นี่มอบหมาย ครับพรวนเลยครับ ทุกต้น วันนี้มาดูแลนะครับ ต้นกล้วยต้นฟักทองที่ปลูกไว้นะครับ ให้ คนละ2ต้น อนุป.4นะครับกำลังดูแล ต้นไม้ต้นกล้วยที่ปลูกไว้นะครับ ให้รับผิดชอบ1คน1ต้น เอ้ย1คน2ต้นถ้าตายต้องรับผิดชอบมาปลูกใช่ครับ
นี่ถูกไหม
ใช่ครับเดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่ด้วยเอาปุ๋ยกับฟางมาใส่
กบแล้วครับ
เศษหญ้ามากบ นี่ครับ ครับ ตรงนี้ป.6 ขอไข่นะครับ ยกลองเตรียมปลูกขิงนะครับ
มานี่กัน กบไปเลยกบไปเลยเอาตายเลย
นี่เตรียมการปลูกขิงนะครับป.6 ขอไข่ อันนี้กำลังเตรียมแปลงนะครับ
มันอยู่ด้านไหนอ่ะ ด้านนี้
นอมันชี้ขึ้นน่ะ
มันชี้ขึ้นมันชี้ทั้งสอง
นี่ปลูกเสร็จแล้วนะ